กดอัดคลิปก่อน
นะเดี๋ยวเราเลือกฮะ
โอเคมาแล้ว
ด่านอะไรดี
ทุก เราจะเล่นแบบมีมิแล้วเรา ผีมันน่ากลัวไหม
ปกติเอาด่านปกติแล้วก็ สี่ถึงห้า คิวการเล่นสร้างล็อบบี้
ดูไงอ่ะเล่นไงอ่ะ เข้าไง
ควบคุม
กดนะ
อ่ะฮะ
ทำไง
สร้างไงอ่ะ กดสร้างยังไงเราจำไม่ได้
ไงเราชั้นได้ชั้นล็อบบี้เหรอ
บทที่หนึ่ง กดไหนดีแฮมบทที่สามบทที่หนึ่งสองสามสี่
เอาบทที่หนึ่ง
<laughs> แฮมเร็วเลยนะ
chapter หนึ่งเหรอ เอ๊ะโนมันกดเข้าในก่อน
เห็นเขามาสร้างล็อบบี้เห็นเขามาสร้างล็อบบี้ป่ะตรงนั้นแหละ
เอซ่า
ชันออบบี้โอเ
เคล
ต้องกดคำว่าอะไรควบคุมเหรอเออิจฉาเหรอ
ค
กูไม่รู้กูเล่นภาษา
เราใช้คอนแล้วเราไม่เข้าใจ
โอเคเรารู้แล้วอิจฉามันคือฝันร้ายเอ็งอย่าไปกดคำว่าอิจฉากดควบคุมดีกว่า
อีจ๋ากูอีจ๋าเลย
อย่า เอาบทที่สามแล้วกันมา
หมดที่หนึ่ง
เอาหนึ่ง
มาสร้างแล้วสร้างแล้ว
กูบอกกูหมด
สร้างแล้วมาเร็วเข้ามาเร็ว
เนี่ยเราเจอแล้ว
มึงต่อยกับกูไอ้นิดมึงต่อยกับกู
เออ เอาหนึ่ง
มันสนุกกายก็เบาเข้ามา
แล้วหนึ่งก็หนึ่งอ่ะหนึ่งก็หนึ่งอ่ะ
เออหนึ่ง
มามาเดี๋ยวสร้างให้มามา
ยิ้มเดี๋ยวกูไอ้กูบอกเดี๋ยวมึงโดนซัดหน้าแน่
ไม่ต้องกลัวผีหรอกนะ เรามีอยากเอาไว้ฟันผี
อันไหนแม่แล้วกัน
ไอ้ไอ้ไอ้ควาย
ไนแม่เหรอ
หยอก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  หยอกหยอกมามามา
เรามีอยากเอาไว้ฟันตัวผี
มึงโดนกูตอบเลย มึงเจอป่ะไล่ตอบแน่นิด
เอ็งเชื่อเรา
อย่าหวังว่าจะไม่หลุด
ผีจะโยนเราฟันตัวให้ขาขึ้น
เราสามารถไอ้นี้เราสามารถล็อกผีได้นะเว้ยเรามีโซ่ล็อกผีอยู่หลังเรา
มือตัวอะไรวะเนี่ย
แฮน แฮนเดี๋ยวเอ็นเนาะผีเลย
เท่
เดี๋ยวฟันผี
เรามีโซ่ล็อกผีอยู่ด้านหลังเรานะเว้ย
มือตัวอะไรวะเนี่ย
เราจะเปิดเฉียนแค่หนึ่งก็พอเพราะฉันมันนำไป
แป๊บนึงปรับเก้าอี้ก่อน รอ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 
เอ้ยเราเรามีโซ่
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยเรามีโซ่
น้ำดีน้ำดีเป็นพระน้ำดี
เอ้ยเรามีพระสองก็ต้องให้การนำ
เออ เดี๋ยวเราฟันผีให้ตัวขาดเลย
เฮ้ย เปิดเปิดเปิดไฟฉายดิเพื่อนเปิดไฟฉายดิ
เปิดอยู่
เปิดให้เองแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะฟันตัวผี ด้วยอ่ะ
นู่นไปหรือเปล่าประตูนี้เปิดไม่ได้ไปข้างหลังจำไม่จำไม่ได้อยู่
เองแต่เรามีเวลาแค่แปะเอียวอีเราต้องไปกินหมูกระทะต่อ
แฮมเราเดินแบบนี้ฮีจัดเลย
เฮ้ยรอพระด้วย พระหัวไฟ เพราะมีจิ้งจอก
ทิ้งให้กันไว้ท้ายสุดแล้วให้มันโดนผีตบคนเดียวไปไป
ไปไหน
โอ้ยดีครับไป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 เปิดเปิดประตูเปิดประตู เปิดประตู
เราพร้อมที่จะฟันตัวผีขาขึ้นแล้ว
ทำไมไฟมันกระพริบวะ
เฮ้ย เอาไอ้จิ้งจอกบนหัวเราออกไปได้ไหม
เออ
มันเกะกะมากเลยอะ
จิงจกจิงจกว่ะ
ไฟบนหัวแล้วอะ โคตรเกะกะเลย
อืออืออือ
เฮ้ยเขาบอกว่าเราต้องการอะไรก็ไม่รู้
อือ ไปที่สระน้ำสระน้ำทางไหนวะจำไม่ได้แล้วไม่แล้วไม่ได้เรียนอยู่โรงเรียนเนี้ย
ใช่ใช่พวกเราไม่เรียนเราจะไปรู้ได้ไง
แฮมรู้แฮมผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกไม่บานเอา
เย้
เฮ้ยเขาบอกว่าเราต้องการจุน
ต้องการกุญแจ
การขี้แล้วการขี้
กุญแจ เราต้องการแป้งโยคี
ทำไมเสียงเดินมันดังยังวะ
แล้วก็ปล่อย
ปิดเฉียนชี
น่ากลัว นี่เหรอประตูนี่เหรอไม่ใช่
โอ้ประตูแย่มากไม่ดีเลย
นี่แฮมประตูนี้เปล่าเนี่ยเนี่ย
บานนี้บานนี้ เฮ้ยนี่มีประตูละด้วยเหรอ
นี่หรือเปล่านี่ โอ้โห
เราเข้ามาทำไมอ่ะ
โอ้
เราเข้ามาเพื่อ
โอ้ประตูเอาเราออกไป จำได้ถ้าจำไม่ผิดนะ
ว่าเบอร์
เฮ้ยเรา
กระโดดลงสระ
เจอ เอาเราคิดว่ากบเยี่ยนหนานเราเห็นนี่เป็นชายหาด
ไปดิไปดิ เข้าก่อนเลยใครจะเข้าเข้าก่อน
โอ้อะไรเนี่ยห้องควบคุณเหรอ
อะอะไรวะเนี่ย
เอาไฟบนหัวเอาออกไปที
อยากกินสับปะรดอ่ะ
คืออยู่ดี เอ้ยเดี๋ยวมันมี
แฮมดูข้างหลังนี่ดิ
มีโน้ตตรงนี้ด้วยอะอะไรอะ
เห็นว่าอะไร
ที่ไม่ใช่อะไรวะเชอรี่ บัตร ไม่ใช่อะไรวะ
เขาบอกว่าเรียกเชอรี่หรือเปล่า
เลือดเชอรี่
Small is here
มีภาษาจีนด้วยให้เราซื้อมาอ่านแล้วแหละ
ใช่ เราต้องการเหงาชื่อ
ให้เราซื้อมาเล่นเดอะบี
เฮ้ยไอ้กีวีแกแย่มากปิดประตูขังพวกเรา เฮ้ยไงสระว่ายน้ำ
เอ็งว่าในน้ำมันจะมีอะไรอยู่แฮม แฮมเอ็งว่าในน้ำจะมีอะไรอยู่
มีฉลาม
มีอะไรก็ช่างที่รู้เราไม่เราไม่โดดลงไปละ
ในสระน้ำก็มีน้ำไง
เฮ้ยเขาบอกให้เราหากุญแจเพื่อเปิดยิน
โอ้ฉีด
เนี่ยเราเจอแล้วกุญแจ
ไอการเราโดนขัง
ไอ้กีวี มันอยู่นี่ เราไปเถอะเราทิ้งกีวีไว้ที่นี่ดีกว่า
แล้วเนี่ยออกนอกเรียนเลยได้ว่าปีนออกไปอะ
เฮ้ยมันเป็นบาเยียเราต้องไปฝั่งนั้น
<laughs> บาเรียเองก็จะออกไปดิ ไปดิเราว่าอะไรเราจะไปดิ ตัวอะไรยืนอยู่ในห้องนู้นวะ เราไม่สนเดินเราวิ่งละ
อย่าวิ่ง
โรงเรียนมันชื่อโรงเรียนอะไรวะ
โรงเรียนเนี่ยก็ไม่รู้โรงเรียนอควาแมน
ลาดวิต้าอะไรอะวินวินต้าพูดเนี่ยชื่อน้ำเลย
เองโรงเรียนอควาแมนหรือเปล่า
ไปกันต่อ เราเดินนำแต่ให้คนอื่นเข้าก่อน เฮ้ยนี่มันลูกเสือนี่หว่า ประตูนี้ประตูนี้
ไม่นี่คือเปียมิ เอาแล้วเรามีกุญแจอยู่
แฮมเองรู้ใช่ไหม
ฝนตกได้ไงอะเมื่อกี้ฝนยังไม่ตกเลย
แฮมเรารู้ว่าเองรู้ โอ้ อ่านไม่ออก
ไหนไหน นี่คือ Skibidi Toilet หรอ
She like to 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 make them be
ไปฉี่ว่ะขอฉี่แป๊บ
เขาไรมิ
not like yourself be connect เฮ้ยให้อ่านเฮ้ย
ซีรัสตรงนี้ we can do
เขาบอกเอ็มไม่รู้อะเดี๋ยวเข้าใจแต่เขาบอกว่าเย่
นะ
Before the
can go back now ให้ออกไปเดี๋ยวนี้โอเคเราออก
last
บีโฟ
โอเคเราออก
กะอยากเหี่ยวนี้โอเค
ชื่อว่าลีโอ
ไปเถอะเราควรออกจากโรงเรียน
เอ้า
ที่รู้อย่างเดียวก็คือคนคนที่เขียนคือลีโอเว้ย
นี้
แฮมเองรู้ใช่ไหมห้องนี้มันจะเจออะไรเองรู้ใช่ไหมแฮมการเดิน
หรอ ฮะ
การเดินไม่ได้
แล้วห้ามออกแล้วห้ามออกแล้วปิดประตูไว้แล้วห้ามเปิด
เดินไป
โอเค
ไป
เราไม่อยากโดนจันแช่แก
ไอ้กันน้ำแล้วน่ะ
ไม่อยากโดนฉันจะแกอะแต่ไม่เป็นไรเราจะใช้อะเราฟัน ฟันนี้
โอ้
มาฟันนี้ช้อนช้อนเงิน อะไรเอ่ยห้องเรียน
ใช่ห้องนี้ใช่มันคือห้องนี้มันคือห้องนี้มันคือห้องนี้
ว้าวไฟอะ
เอ็มอยู่ข้างหลังเลยเออ
เรามีกุญแจอยู่อะ
หลบหลังไอ้แฮมหลบหลัง
เนี่ยกุญแจ เกิดอะไรขึ้น
อันนี้ได้ไอ้เราได้กุญแจ
ใช่ เราพูดไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเลย
เราเอาไปจากที่นี่ ห้องห้องดนตรีเหรอ
ใช่ดนตรี
แตงแตงแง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 งแตงแตงแงง
เอ็นยาลาลาลาดูผีโพ
Hello motherfucker
ไม่มี
ทำไมมันเก่าจังเลย
รู้ผีไอ้แฮมไอ้แฮมรู้ไอ้แฮมไปแบ็คโฮแล้ว
ว้ายคะชีนหนอ
โอ้ชิ แฮมใช่ไหม
อีน้ำเน่า
แฮมมันใช่ไหม
เฮ้ยเราจำได้เราเคยดูพี่แป้งเล่นเหนือมีมิ
อย่าหันหลังเราเตือนว่าอย่าหันหลัง
โอเค
สับเลยโว้ย
โอ้ไม่นะเราเห็นผี เราเห็นผีอยู่
แล้วอีกก็เดินไปอีก
ข้างหน้า แห่งนั้นเลยเราไม่อยากรวมผีฆ่า โอ้ไม่หนีเร็วมันวิ่งหนันเราแล้ว
เออ มันอยู่มันอยู่ไหนอ่ะ
หลวนหลวนเชื่อเรา
เราเห็นมาดูด้วย
บ๊ายบาย
เราเคยเห็นพี่แป้งเล่นอยู่อะวันนั้นน่ะแล้วจากนั้นเรายังดูไม่จบ
โอ้โหชิบูย่าหาบ้านหลบดีหาเปิดเปิดประตูไว้เปิดประตูทิ้งไว้
เราดูยังไม่จบแล้วเราก็ไปโรงเรียน อุ้ยเขาบอกว่าบุชโตร้านนันชื่อ
แฮมชอบสเปคแฮม เออเอ้ยด่านนี้ต้องทำอะไรด่านนี้ก็เจอใช่
ไปแล้ว นี่ไปเถอะน่ากลัว
อยากกินราเมงว่ะ
เฮ้ยเหมือนกันไง เฮ้ยขายราเมนไหมเปิดร้านเถอะหิว โคตรหิว
อะไรยืนอยู่ข้างหน้าวะนะ
แล้วก็แค่ถีบประตูออกไปก็เข้าได้แล้วปะ
เออเป็นไอเดียที่ฉลาดมาก
ก็กูถึงร้านไอคิวไงพวกมึงแค่ตอบ
โอ้ย
กลัวอะไรวะว้า
ฉันจะแก
จริง แต่ฟันขาวจัดเลย
ฉันจะแกบอกให้หากุญแจอีกแล้ว
โอ้โหด่านนี้ด่านนี้ต้องมีที่แอบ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 หาที่แอบ
กีวีไปด้วยไปด้วย เออมาบอกให้แหก
อย่าอย่าอย่าแยกกันอย่าแยกโอ้โห
เอง เมื่อกี้มันฉันจะแก
แฮมอะแฮมหายไปไหน
กูอยู่ดีกูยืดดีกูยืดดีกูยืดดี
โคตร โกรธใจ
ทางตันทางตันทางตัน
เอง เอะวะเลื่อนนำพระเลย
กูยืดดี กูยืดดี
แทนพวกเราเป็นพระ
ถ้ามันมีอะไรโผล่มาเราปิดหน้าจอเลยเอา
เราต้องให้เอะวะนั่นอะไรเนี่ยผีคอยาวเหรอ
กุญแจ
เนี่ยกุญแจ
กูหลงแล้วอ่ะ
กุญแจสามเออกุญแจสาม
นิดกูหลง
เนี่ยวะเลื่อนนันนี้
การถือกุญแจแล้วมันมีเสียงเพลงอะไรไม่รู้อะ
หนอไม่รู้อะหนูได้ยินแต่เสียงเพลงจากใครไม่รู้
มันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่มันอยู่ข้างหลังเรา
เฮ้ยรอด้วย
มันอยู่ เอาประตูอยู่ไหนประตูประตู
ไอ้กีวีรอพระด้วย
นี่เราหลงว่ะ
เราเราอยู่ข้างหลังเลย
เอ็มไม่โหดหนุนพวกเราเดินอยู่หลังเอง
เฮ้ยเฮ้ย
มีเพลงมีเพลงว้ายว้าย
ไอ้แมวแย่แล้ว
โยนฉันจะแก อยู่ข้างนอก
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆปิดไฟ
เฮ้ยอยู่ไหน
ปิดกูปิดไม่ได้
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
รอเพื่อน
เดี๋ยวมาในตอนนี้
อยู่ไหน
ไอ้เฟิร์ส
Help me Help me
ไป ไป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 
Help ไอหล่นทาน
ไป เจอประตูประตูประตูเปิด
อยู่ไหน
ไป
ช่วยด้วยน่ากลัว
กูหลงด้วยนะ
ไปเปลี่ยนฉากกันจะได้มา
โอเค thank you โอเค
เอ็นชีได้มาคือโอ้โห
จูอ้อจูรอจูอ้อจู
ด่านนี้แอบพุ่มไม้ไม่ได้ใช่ด่านนี้แอบแอบพุ่มไม้ไม่ได้
เมื่อกี้พวกเองเดินไวมากไม่รอเราเลยจากนั้นเราก็
ถ้างั้นกูกูหมอบลงไปตรงหญ้าได้ไหม
อ้าวอันนี้มันเปลี่ยนแมปใหม่เลยเหรอ
โดนจันจะแก เออใช่
ไปเองระวังนะมันจะมีรูปปั้นมันมันจะมีเดือดล็อก
เอ็มไปเร็วเกินน่ะเราตายเลย
คอยมองเราอยู่
หรอ เราเห็นไออีกแล้วก็ไม่รู้แล้วกีวิก็เดินถอยหลัง
วาจา
<laughs>
วาจา
เฮ้ยภาษา
เองโดนคนเดียวอาการกับเราไม่โดน
ญี่ปุ่น เออแต่เมื่อกี้อยู่การยีฉุเพราะอยู่หยันเมื่อกี้อยู่หยันโดนฉันจะแก
เราอยู่หลังสุดเลยเราไม่โดนอะไรเลย
โดนโนเมื่อกี้อยู่หยันฉุยันโดนไง ไปด้วยกันช้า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 
อะไรอ่ะ โอ้ยแหลกแหลกนะเนี่ยอันนี้แหลกนะเนี่ยเดินอยู่เลยเนี่ยแหลกนะ
วาย แหละมาก วายเรามองไม่เห็นอะไรเลย เราหล่นทาน
เข้าบ้านดิรออะไรนี่
เฮ้ยเอาด้วยเราหล่น
เอ้า เออ
โอเค เราหันหน้าไปดูโทรศัพท์แป๊บเดียว เหลือเวลาอีกสี่นาทีอะแล้วเราต้องไปกินหมูกระทะ
ออกมันไม่มีอะไรออกดีกว่า เอ้ยกุญแจไงตรงคนอ่ะเออกุญแจตรงคนลืม
ออกเถอะ
อะไรอ่ะฮะสิ
Farmer เขาบอกให้เราดูขั้นนั้นหนอ
คลิกคลิกคลิกตรงไหนอ่ะต้องคลิกตรงไหน
คิดอะไร กดไม่ไป
อ๋อโอเครู้แล้ว
อ๋อกดตรงนี้เขาบอกว่า careful be careful อะไรก็ไม่รู้พี่ชายเขาเป็นอะไร
พี่โปรดระวังที่นี่พี่ชายของฉันเพิ่งเข้าเมืองและเขาไม่ได้กลับออกมาตั้งแต่นั้น
เหมือน
โอ้
หนอ
โอ้โหดักแล้ว
โอเคเอาไปเถอะเฮ้ยพูดมาก
ฉันไม่รู้ว่า
พูดอี
อยู่ที่นี่ได้นานแค่ไหนอาจจะดูแล
ฉันมาทำอะไรที่นี่พวกเรามาทำอะไร
เอ้ยเราเรายังอันนี้อ่านเรายังอันนี้ไม่จบเลยโอเคจบแล้ว
เออช่างมันเถอะ เขาบอกให้เราหาประตู
เฮ้ย
ในรอ
The Lock The Lock มันคือ The Lock
เขาบอกให้เราหาหาประตูในท่านหรอ
The Rock อืม
อือหือ
หันหลังดูลองหันหลังดูหันหลังเขากันนะ
อะไรอ่ะ ไม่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  หรือว่าพวกนี้เขาพิชิตความกลัวไม่ได้เขาเลยกลายเป็นแบบนี้
มันมีมันมีบางตัวมันเดินได้นะระวัง
โอ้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 
ไปดิไปไปไป
โอ้ no
เอ้ยไม่โดนอะไรเลยมันเดินนำหน้า
อย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้
อู้เอาไปก่อน
วายวายมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
ไม่เอาละ
อย่าแกล้งนอนนอนน่ากลัว
ไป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 
วาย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  Help me
วิ่งนำไม่โดนอะไรถ้าวิ่งนำไม่โดนอะไรถ้าวิ่งนำมันไม่โดนอะไร
Help Help ทำไมไอก็ยังอยู่หลานชู Help แฮนแฮนเราตายเราตายไม่ตาย Help
เอากลางซ้ายเหรอ
ยันยัน Help me Help
แอมเดินนำไปแล้วเดินนำไปแล้ว
เฮ้ยเอาด้วยอย่าวิ่งอย่าวิ่งไอวิ่งไม่ได้แล้วไอวิ่งไม่ได้อย่าอย่าทำแบบนี้
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมเอาวิ่งอ้อมมาเดินช้าวิ่งอ้อม
ไอวิ่งไม่ได้แล้วช่วยด้วย Help
มันไม่อยู่แล้วมันไม่อยู่แล้วมันไปแล้ว
ใครแหกปากเฉียนยามะที่ฉุดเนี่ย ไม่ใช่เอาเราเราเฉียมเบา
น้องช่วย
เปิดยังไงอ่ะ นี่นี่นี่แฮมนี่นี่
เอ้า มันไม่ได้เหรอวะ
พักเอา stamina ก่อนพักเอา stamina ก่อนแป๊บนึง
เอ๊ะมันไม่วิ่งได้แล้ว
อะไรอ่ะคันโยก เอ้า
ง่ายโอเคเราไม่ต้อง
โอ้ชิต
อ๋อมันมีช็อตทางโอ้
โอ้ชิตโอ้ชิต
โอ โน โอจีชะ
เร็ว
บอมบ้ามีตัวบอมบ้ามีตัว มันเป็นผีมันหนี มันหาย
Don't care don't care don't care don't care
เรนใครเขียนดันสุดเนี่ย
แฮมนี่แฮมนี่ทางนี้แฮม
เขาบอกว่าเราต้องหลอกไป
โบยโบย
โบย
แป๊บแป๊บ
โบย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 
ขาดอ่ะปล่อยพระสองคนอยู่ด้วยกันได้ไงวะ
เออ เอะวะไม่เย
ไปทางไหนไปทางนี้ดีกว่า
ไปทางไหน เรามีอ่ะเอาไว้ฟัน
มีทางตันไปทางนู้นทางนู้นทางนี้ทางตัน
ฟันผีแต่เรากลัวผี อยู่การยีฉุอยู่การยีฉุ
มาดิ เอ้าอ๋อไม่นึกว่าทางนี้ก็ตัน
แล้วเราไม่เปิดไฟด้วยโอเคมันยังไม่มืดมาก
เปิด
เอ็นเมื่อกี้เอ็นรู้สึกว่าเราเฉียนนำมากไหมวาย
เออ
ใครเนี่ย
What the hell
โอ้เออบัตเต
อะไรวะน่ะ
เขาถามแล้วไม่รู้เราช่างมันเถอะ
วูจี คุณอาจจะถามว่าเธอเป็นใครฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สิ่งที่รู้คือปีคือเป็นปีศาจบางชนิด
เฮ้ย เอออ่านอ่านไป ขี้เกียจอ่าน อ๋อ
เป็นปีศาจของญี่ปุ่นเออีที่อย่างอะไรแหละ
เราต้องหนีผ
มันเกี่ยวกับตำนานของญี่ปุ่นฉันเคยได้ยินฉันจำไม่ได้ว่าฉันจะ
มันยาวมาก
แก
พาเธอไปที่ไหนเราต้องการ
มันร่วนแล้วก็ยาวด้วย
เราไม่ต้องการเราไม่ต้องการไปปล่อยเราไปเราไม่ต้องการเราต้องการเดี๋ยวคือปล่อยเราออกไปจากที่นี่
ผ่าน
เห็นเพื่อหนีกีวี
เห็นไหม
เฮ้ย
กูเห็นผีแม่งวิ่งผ่านหน้าไปเลยการวิววิวดูวีเพิ่งไปวิวดูไม่จะมีผีวิ่งผ่านแล้วเว้ย
หรอ อะไรเร็ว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 ไปเลย
อ่ะไปไปเอ็งเดินนำอีกกันเองเป็นพายเอ็งเดินนำดิ
การยีฉุ
ไป อ่ะเดินสามทางอ่ะแฮมเดี๋ยวไปเดินฝั่งนู้นเดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้ไอ้กันเดินตรงกลางไป
เอะวะต้นนันน่า โอ้ยเห็นผีวิ่งผ่าน เนี่ยวะต้นเนินนันยีไม่ใช่ให้พระเดินนัน
เออน่ะ
ผีมาผีวิ่งผีวิ่งผีวิ่ง
เร็ว
ผีมัน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วายโอ้โน
ผีมันเล่นกีตาร์
ผีแม่กีตาร์
ไปดิ
หนี
มาดิ
ยันยันไอ้ต้นนั้นแล้ว
เราคุณน้ำเน
วิน
เราคุณน้ำเน
ไม่ยอ
เนี่ย
ไม่
ตีไม่ได้หมดตีไม่ได้หมด
วินวิน วิน
โอ้โอเคโอเค หมด
อะไรอ่ะ
อันนี้ครับ จบแล้วเหรออ๋อยังยังยัง
เอ้ยเมื่อไหร่จะจบเนี่ย chapter หนึ่ง ยังไม่สวัสดีคนดูเลย
ดูแผนที่ดูแผนที่ดูแผนที่แคปแคปเราแคปเราแคป
โอเคเราจะ print screen
แคป
โอเคแปะนะเราเปิดยูไฟก่อนโอ้ไม่เราเปิดยูไม่ได้
โอเคมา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 เดินตามเดินตามรูป
นั่นไงเหตุวะ
เดินเอ้ยเดี๋ยวไปจำใหม่ก่อนดีกว่าจำไม่ได้
แคปใหม่ดีกว่า
เอาจำใหม่ก่อนจำใหม่ช่วยกันจำ เดินตรง เอาเอาเริ่มเริ่มจากไอ้ตรงสองแยกตรงเนี้ย
ถอยถอยถอยอยู่แค่เอ็นอยู่แค่ ถอย
ขวาตรง ขวาตรงกลางขวา ไม่
เฮ้ย
ขวา
เอา
ขวาซ้าย ขวาซ้าย
ช่างแม่งอยู่แล้วค่อย
ขวาซ้าย
เดี๋ยวแคะใหม่แป๊บนึง
ขวาซ้ายขวาขวา อะไร ขวาซ้ายขวา ไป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  ขวาซ้ายขวา
เอาไม่โอยอ่ะโอ้ยูชาเปิดยู
มาเร็ว
ไปเถอะ
ขวาซ้ายขวา
โอ้ไม่ไหน
จำได้แค่อันนี้แหละจำได้แค่ว่าต้องเลี้ยวขวาซ้ายขวา นับจากโค้งข้างหน้าไปขวา
เนี่ยมั่วมั่ว มั่วมั่วเดี๋ยวเจอเอง
ซ้ายซ้ายไปฝั่งไปฝั่งนู้นจะไปตรงกลาง
เฉียนไม่ใครเชาะเอ่ยอ๋อเฉียนเกง
เมื่อกี้เราเจอแต่เราไม่ตกใจ โอ้โห
วาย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 
ใครโดนกินวะนะใครโดนกินวะนะ
เดี๋ยว ไปเดี๋ยวเรารออยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวเราบอกเอ็นถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราบอก
แฮมพร้อมยัง ไป ไปฝั่งนู้นเลยขวาขวาซ้ายไอแฮมมันไปฝั่งนู้นไอแฮมมันไปฝั่งนู้น
เอ็นอยู่ไหนบอกเราหน่อยเดี๋ยวเราบอกทาน
นะบอกแล้วไม่เชื่อ
เอ็นไป เอ็นถึงไหนแล้ว
ไปดิไปนู้น
ชูชู
แป๊บนึงพักเรือเรือสติมิน่าก่อน
เราคนเดียวแล้ว
เร็วๆนะเดี๋ยวเรารออยู่
เราอยู่ นี่ก็เป็นกำลังใจนะ
เรารอ
โอ้โห
ชูชู
กูเห็นแล้ว
โอ้มันเกิดใหม่ไม่ได้
ใครตาย
อะเกิดใหม่กันไป
โอเคไป มีเพื่อนแงะ
จำได้ยังกัน
กันโยไม่จันเราแค่จะบอก
เราไม่ได้กินเลย
เอ็มไปไหมอ่ะเอ็มไปคนเดียวเราให้เราบอกทาน
ไปทางไหนก็ได้อันนี้ไปทางไหนก็ได้ ไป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  ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
เอ็มเมื่อกี้เราโดนจันจะแก่แล้วตกใจฉันนำไหม
เอ้ยไม่ฝั่งนู้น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 นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เนี่ยตัวนี้ที่เราตาย
ไปดิ
ไปไหน
ตรงตรงอันนี้ตรง มันมา
มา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 วิ่งเดี๋ยวพ่อมามาเดี๋ยวเราจะวิ่งเราขึ้นไปไหนต่อไหน
มันมาวิ่งดิ กันกูออกไปไหนไอ้ไอ้ลองล็อก
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ไป
เราไปซ้ายเราไปขวา
งาม
เราไปเราเราไปเราไปไหนไม่รู้
นี่แบบมาเทไปนะ
ไม่รู้มันตามเราเราไปไหนไม่รู้
เราตายเราตายมันตามทันคู่
เห็นในการแล้ว
ฮะเรามาถูกเหรอ
เอ้ยมันไม่ได้ตามเราแล้ว
ไม่มันตามชั้นสอน จากเท้าเที่ยวอยู่นะไปทางไหนก็ได้ มันจะมีทางนึงอะที่ตนนาวเลยแบบว่าจนตนนาว แล้วก็ นี่เอ็มไปทางนั้นถูกแล้ว เอ็มไปทางนั้นแล้วมันจะมีให้เลี้ยวขวา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขวาเชะให้เลี้ยวซ้าย ซ้ายแล้วก็ตน แล้วก็ขวา แล้วก็ตน แล้วก็ขวา แล้วก็ตน แล้วก็ขวา
อันนี้เราวนนี่หว่าเดินวนเออแป๊บนึง ผีมันทำเสียงไฟแล้วช็อตเจอแล้วเรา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 เจอแล้ว
เข้าประตูเลย
เป็นไง It's the sky Wave me in the sky Here I know what the feet is but the bill C O R my
Where and I you อะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าเขาชอบ
ไม่กลัวต้องแคร์
N ในที่ฉุแล้วก็โจ
เออไปบทสองต่อ
ฮะ เราต้องไปกินหมูกระทะยี่ ไม่งั้นแม่โวยวายแน่
ว่าไงอะ
เอาไงบอกว่า N
ต่อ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 
ต่อยเหรอ
เอ้ยไม่อันนี้ return ไม่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ next next next
แล้วขอพอไว้แค่นี้ก่อนได้ไหม
การ